พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พุทธศักราช 2547 และที่แก้ไขเพิ่มเติมกำหนดให้มีการจัดระบบให้ข้าราชการครู คณาจารย์ และบุคลากรทางการศึกษา มีองค์กรกลางในการบริหารงานบุคคล โดยยึดหลักการกระจายอำนาจการบริหารงานบุคคลสู่เขตพื้นที่การศึกษา และสถานศึกษากำหนดให้มีตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ซึ่งเป็นตำแหน่งประเภทผู้บริหารการศึกษา เป็นผู้นำในการบริหารจัดการศึกษา พัฒนาประชากรวัยเรียน ให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มีคุณภาพสามารถนำองค์ความรู้ที่มีอยู่ มาบูรณาการสร้างสรรค์ ส่งผลต่อคุณภาพของสถานศึกษาในสังกัด บรรลุซึ่งผลประโยชน์ มีการพัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างรายได้ สร้างความรู้ต่อตนเอง ครอบครัว ชุมชน ประเทศชาติ นางกัญญาโทสาลี ได้รับการบรรจุแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษามัธยมศึกษาเขต 9 เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2563 โดยได้เดินทางเข้ามารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2563 งานที่ได้รับมอบหมาย นายเจริญชัยกิติพีระเดช ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การมัธยมศึกษาเขต 9 ได้มีคำสั่งมอบหมายให้นางกัญญาโทสาลี ช่วยปฏิบัติราชการแทนโดยกำกับดูแลกลุ่มอำนวยการ กลุ่มนโยบายและแผน กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ และกลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร โดยประสานกำกับดูแลส่งเสริมสนับสนุน ประเมินผลเร่งรัดการยกระดับคุณภาพ มาตรฐานการศึกษา การบริหารงานงบประมาณ รวมทั้งร่วมวางแผนและพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตรวจเยี่ยม นิเทศการจัดการศึกษาของสถานศึกษา เพื่อเร่งรัดพัฒนาคุณภาพการศึกษา เร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณ ในการดำเนินงานตามองค์ประกอบตัวชี้วัดดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การบริหารจัดการองค์การสู่ความเป็นเลิศ ตัวชี้วัดที่ 1 การบริหารจัดการที่ดี ช่วยส่งเสริมสนับสนุนการใช้แผนเป็นเครื่องมือในการบริหารและจัดการอย่างเป็นระบบ ยึดหลักธรรมาภิบาล โดยใช้ภาวะผู้นำองค์กรอย่างมีประสิทธิภาพ มีการประชาสัมพันธ์งานที่หลากหลาย ผ่านนวัตกรรมและเทคโนโลยี มีการติดตามนิเทศและนำผลการดำเนินงาน มาใช้ในการปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยพัฒนานำกลยุทธ์การเพิ่มประสิทธิภาพ การทำงาน 8 ป.มาใช้เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานดังนี้ 1 ป.1 ประเมินสภาพการทำงาน 2 ป.2 เป้าหมายจัดลำดับความสำคัญของงาน 3 ป.3 การเปลี่ยนแปลงมีการออกแบบวิธีการทำงาน วางแผนขั้นตอนวิธีการทำงานของกลุ่มต่างๆเพื่อก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง 4 ป.4 ประโยชน์มีการจัดสรรทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการทำงาน 5 ป.5 ประสานงานจัดกระบวนการทำงานที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันภายในกลุ่มงานเวลาสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อให้งานบรรลุผล 6 ป.6 ปฏิบัติงานนำสู่การปฏิบัติ 7 ป.7 ปรับปรุง เมื่อดำเนินการตามแนวทางการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจากป.1 ถึงป.6 จนถึงขั้นตอนการปฏิบัติงานต้องดำเนินการปรับปรุงการทำงานในส่วนที่ยังไม่บรรลุผล 8 ป.8 ประกาศยกย่องชมเชยการปฏิบัติงานเพื่อสร้างแรงจูงใจในการทำงาน ตัวชี้วัดที่ 2 การพัฒนาสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้ ร่วมส่งเสริมให้บุคลากรในกลุ่มที่รับผิดชอบมีการพัฒนาตนเองโดยการส่งเสริมการจัดกิจกรรมความรู้ Knowledge Management มีการสร้างชุมชนเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ PLC และพัฒนาระบบงานที่รับผิดชอบให้เป็นปัจจุบันมีสารสนเทศที่ชัดเจนตลอดจนได้พัฒนาตนเองโดยใช้กระบวนการวิจัยเป็นฐานโดยได้ศึกษาวิจัยเรื่องแนวทางการบริหารงานพัสดุของสถานศึกษาในสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 9 และพัฒนาตนเองเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ ขณะนี้เรียนอยู่ในระดับ B2 นอกจากนี้ส่งเสริมให้บุคลากรทางการพัฒนาตนเอง เรียนรู้ผ่านระบบการพัฒนาข้าราชการระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-learning ของสำนักงานกพ.และส่งเสริมให้มีการจัดอบรมและจัดทำ ID Plan ออนไลน์ ตัวชี้วัดที่ 3 การกระจายอำนาจและการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการศึกษา ร่วมส่งเสริมการจัดการศึกษาของสถานศึกษาที่ยึดหลักกระจายอำนาจที่โปร่งใสตรวจสอบได้มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือทั้งภายในและภายนอกรวมทั้งได้ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดการศึกษาของบุคคลครอบครัวเอกชนองค์กรชุมชนองค์กรเอกชนโดยมีเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพ การจัดการศึกษามัธยมศึกษาทั้ง2จังหวัดเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษามัธยมศึกษาโรงเรียนขนาดเล็กจังหวัดสุพรรณบุรีและจังหวัดนครปฐมเครือข่ายสหวิทยาเขตครอบคลุม2จังหวัดจำนวน8สหวิทยาเขต องค์ประกอบที่ 2 การบริหารจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพตัวชี้วัดที่ 1 การบริหารด้านวิชาการ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคไวรัสโคโรนา 2019 ได้รับแต่งตั้งเป็นประธานกรรมการนิเทศกำกับติดตามความพร้อมของสถานศึกษาในการจัดการศึกษาการสอนด้วยระบบเทคโนโลยีทางไกลในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ของสหวิทยาเขตสุพรรณกัลยา เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ โดยการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนรู้ทั้งการเรียนการสอนในระบบทางไกลผ่านดาวเทียม หรือ DLTV โดยความอนุเคราะห์ของมูลนิธิทางไกลผ่านดาวเทียม ในพระบรมราชูปถัมภ์และระบบออนไลน์ ในช่วงระยะเวลาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ให้เหมาะสม ครอบคลุมตามความพร้อมของผู้เรียนและตามบริบทของสถานศึกษา ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 ระหว่างวันที่ 1 ถึง 5 มิถุนายน 2563 ร่วมนิเทศติดตามช่วยเหลือดูแลและสร้างขวัญกำลังใจ ผู้บริหารสถานศึกษา ครูในสังกัด ตรวจเยี่ยมสถานศึกษาในการป้องกันและแก้ไขปัญหา สุขภาพจิตเด็กนักเรียนอันเนื่องมาจากผลกระทบของสถานการณ์ การแพร่ระบาดของเชื้อโรคไวรัสโคโรนา และบูรณาการติดตามการจัดการเรียนการสอนเมื่อเปิดภาคเรียนที่ 1/2563 วันที่ 1 กรกฎาคม 2563 โดยดำเนินการระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 10 กรกฎาคม 2563 ของโรงเรียนในสังกัดจังหวัดสุพรรณบุรีจำนวน 31 โรงเรียน ตัวชี้วัดที่ 2 การบริหารงานด้านงบประมาณ วางแผนการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ จัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับภารกิจ นโยบาย ปัญหา ความต้องการในการบริหารและการจัดการศึกษา พัฒนาคุณภาพการศึกษา และมีการนำแผนปฏิบัติการไปใช้ตามวัตถุประสงค์ตามระยะเวลาที่กำหนด ได้ลงพื้นที่เพื่อติดตามเร่งรัดการก่อสร้างอาคารเรียนแบบ 212/ล57- กโรงเรียนด่านช้างวิทยา ลดความขัดแย้งระหว่างโรงเรียนกับผู้รับจ้าง ชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้บริหารโรงเรียนด่านช้างวิทยา ประธานกรรมการสถานศึกษา คณะครูซึ่งเป็นคณะกรรมการคุมงานก่อสร้าง คณะกรรมการตรวจรับและผู้รับจ้าง เพื่อให้ดำเนินการก่อสร้างให้เป็นไปตามสัญญา มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาจากหน่วยงานสถาบันภาครัฐ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประสานงานและสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับบุคคลหน่วยงานสถาบัน องค์กรภาครัฐ เข้ามาระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาทั้งอย่างเป็นทางการ โรงเรียนประสานและสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับบุคคลหน่วยงาน สถาบัน องค์กรภาครัฐ และเอกชนเข้ามาระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ทั้งภายในเขตพื้นที่การศึกษาและภายนอกเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับการสนับสนุนจำนวน 8 โรงเรียนงบประมาณ 4,97,000 บาท การวางแผนพัฒนาและบำรุงรักษาอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมให้มีสภาพสะอาดเป็นระเบียบถูกสุขลักษณะปลอดภัย ได้รับความอนุเคราะห์จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต1โดยท่านผู้อำนวยการไพศาลปันแดน อนุญาตให้ใช้อาคารสถานที่โรงเรียนบ้านกิโล8ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ถูกยุบเลิกสำหรับสำนักงานแห่งใหม่ขณะนี้กำลังรองบประมาณจากสพท.
โครงการพัฒนาระบบรายงานข้อมูลทางการด้านการศึกษาของสถานศึกษา ระบบบัญชีการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการเร่งรัดติดตามรายงานครบถ้วนทันเวลาทุกโรงเรียน มีการจัดและใช้ระบบการบริหารด้านการเงินบัญชีและพัสดุอย่างชัดเจน โดยมีการสร้างหรือพัฒนานวัตกรรม เทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องนำมาใช้ในการบริหารงานทำให้งานมีความถูกต้องเป็นปัจจุบัน โปร่งใสตรวจสอบได้ ใช้ Google Drive ในการจัดทำทะเบียนคุมต่างๆ เจ้าหน้าที่ทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ทุกคน ผู้บริหารสามารถทราบเบิกจ่ายงบประมาณงบบริหารเขตและงบประมาณที่สพท.จัดสรรให้ สามารถทราบว่างบประมาณณปัจจุบันคงเหลือเท่าใด งบประมาณเหลือจ่ายปลายปีงบประมาณคงเหลือเท่าใด ทำให้การบริหารจัดการและวางแผนการใช้เงินปลายปีได้รวดเร็ว ตัวชี้วัดที่ 3 การบริหารงานด้านการบริหารงานบุคคล มีส่วนร่วมในการวางแผนอัตรากำลัง ร่วมเป็นคณะกรรมการสรรหาและบรรจุแต่งตั้งพนักงานราชการ เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายและสภาพปัญหาความต้องการอย่างเป็นธรรม โปร่งใสตรวจสอบได้ ร่วมเป็นคณะกรรมการในหลายคณะอาทิ คณะกรรมการสรรหา นักจิตวิทยาโรงเรียนประจำเขตพื้นที่ ประธานคณะกรรมการสอบสัมภาษณ์การสอบคัดเลือกครูผู้ช่วย เหตุพิเศษวิชาสังคมศึกษา คณะกรรมการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ระดับเขตพื้นที่ของโรงเรียนในสังกัดจังหวัดสุพรรณบุรี และจังหวัดนครปฐม ตลอดถึงการสร้างวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ด้วยการประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ตัวชี้วัดที่ 4 การบริหารงานด้านการบริหารทั่วไป ส่งเสริมการพัฒนาเครือข่ายและจัดระบบข้อมูลสารสนเทศนำคณะทำงานกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารพัฒนาระบบการสื่อสาร พัฒนาเว็บไซต์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มีการส่งเสริมสนับสนุนและจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ สู่การปฏิบัติตามนโยบายการป้องกันการทุจริต ปรับเปลี่ยนทัศนคติและพัฒนาบุคลากร ให้เห็นถึงความสำคัญของความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัยอยู่อย่างพอเพียง มีจิตสาธารณะ ผ่านกระบวนการคิดอย่างเป็นรูปธรรม สู่การปฏิบัติที่ถูกต้อง โดยกำหนดจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างธรรมาภิบาล ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 9 ประจำปีงบประมาณ 2563 ศึกษาดูงานโครงการปลูกฝังจิตสำนึกค่านิยมการต่อต้าน และไม่ทบทวนต่อการทุจริตเพื่อปรับเปลี่ยนทัศนคติและพัฒนาบุคลากร ความซื่อสัตย์ ระหว่างวันที่ 10 ถึงวันที่ 13 สิงหาคม 2563 ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 1 และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต 1 นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการประเมินคุณธรรม ความโปร่งใสของสถานศึกษาออนไลน์ ในสังกัดซึ่งเป็นการขยายผลสู่โรงเรียนคุณภาพประจำตำบลจำนวน 20 โรงเรียนในปีงบประมาณ 2563 โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ จิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อมได้แก่ปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2563 จิตอาสาวันละ 1 บาทบริจาคสร้างความดีเพื่อสวัสดิการนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษา ลดรับลดให้ลดใช้ถุงพลาสติกทุกวัน ยกย่องเชิดชูเกียรติบุคลากรที่ทำความดีด้วยหัวใจ 100% และเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการมาปฏิบัติราชการของข้าราชการและลูกจ้างในสำนักงาน จึงได้จัดให้มีเครื่องสแกนเวลาในการมาปฏิบัติราชการเพื่อให้เป็นไปตามระเบียบที่เกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดที่ 5 การติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ได้ร่วมกับศึกษานิเทศนักวิชาการศึกษานักจิตวิทยาโรงเรียนประจำเขตพื้นที่และบุคลากรกลุ่ม ICT ออกนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษาอย่างใกล้ชิดทั้งในรูปแบบลงพื้นที่และระบบออนไลน์ องค์ประกอบที่ 3 สัมฤทธิผลการบริหารและการจัดการศึกษา จากกรอบแนวคิดในการพัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 9 ยึดหลักการทำงานที่มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์แบบมีส่วนร่วมกระจายอำนาจสู่การปฏิบัติและการศึกษา มีอิสระคล่องตัวในการทำงานสำหรับรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและผู้อำนวยการกลุ่ม รวมถึงกระจายอำนาจผ่านเครือข่ายและได้ร่วมกับทีมงานบริหารเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษามัธยมศึกษาทั้ง2จังหวัดเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษามัธยมศึกษาโรงเรียนขนาดเล็ก เครือข่ายสหวิทยาเขตคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา คณะกรรมการที่ปรึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 9 วิเคราะห์ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาเพื่อนำองค์การไปสู่เป้าหมายโดยยึดหลักธรรมาภิบาลอย่างเป็นรูปธรรม สอดคล้องกับบริบทของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 9 โดยได้เชื่อมโยงนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกับนโยบาย และของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 9 จึงคาดหวังว่าจะส่งผลให้บรรลุตามตัวชี้วัดที่ 1 มีผลงานที่แสดงถึงความสำเร็จและเป็นแบบอย่างได้ ตัวชี้วัดที่ 2 สถานศึกษามีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาและตัวชี้วัดที่ 3 ผู้เรียนมีคุณภาพตามหลักสูตรได้อย่างมีประสิทธิภาพในลำดับต่อไป นางกัญญาโทสาลีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 9 ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นซื่อสัตย์สุจริตภายใต้หลักธรรมาภิบาลนำพาบุคลากรพัฒนาตนเองพัฒนางานมุ่งสู่ความเป็นเลิศในทุกๆด้าน รองริเริ่มเพิ่มเติมประสิทธิภาพ ทุกคนทราบแนวทางที่วางไว้ ทั้ง 8 ป.ก่อเกื้อเพื่อหลักชัยก้าวเดินไปอย่างมั่นคงตรงประเด็นป.ที่ 1 พึงประเมินสภาพการป.ที่ 2 ความสำคัญจัดให้เห็นป.ที่ 3 การเปลี่ยนแปลงที่จำเป็นป.ที่ 4 มุ่งเน้นงบประมาณป.ที่ 5 การประสานงานสำเร็จป.ที่ 6 ไดเรกเช็คทุกขั้นป.ที่ 7 ปรับปรุงมุ่งผลงานป.ที่ 8 ขานชมสมตั้งใจ